พี่น้องครับเป็นเรียนแล้วครับบานนี้ สาย โอ้ขึ้นเซยเว้ย ครับตัวนี้ก็3 เมตร กว่านะครับเป็นสายเบานะครับ โอ้ยูเสยนะครับ ตอนนี้ล่มประมาณหาอู้ยูเสยเว้ย โอ้โหเบาดีเบาดี ตัวนี้ก็ เป็นสายเบานะครับพี่น้องสายเบา อ้ายขึ้นเสยบ่ โอ้โหพี่น้องครับ คือวาวตัวนี้นะครับขึ้นดีของเพิ่นดีๆนะครับพี่น้องแต่เป็นวาว สายเบาครับพี่น้องสายเบานะครับสายเบานะครับ ครับ ฝีมือดีดีครับพี่น้อง ยังไงจ่อ4 เมตร4 เมตรนะครับตัวนี้ท่านผู้ชม4 เมตรนะครับ เบาแห้งครับพี่น้อง นี่ก็กำลังกลางห่างนะครับ โอ้ เดี๋ยวพี่ดึงมานี่นะครับ ตัวนี้จักเมตรครับพี่
ตัวนี้4 เมตรครับอ้าย
โอ้สายเบาเนาะ
ครับอ้าย
ลมแห้งก็เรียนได้เนาะตัวนี้
กะปีกกับพือเลยครับ
โอ้ปีกระพือนี่ครับเจ้าของเพิ่นซื้อยังครับพี่
เนี่ยครับ เอครับ
พี่
เอทศพลครับ
โอ้คุณเอทศพลเนาะอยู่บ้านน้องเราบ่ครับ
คู่ขาดครับอ้าย
โอ้อยู่บ้านคู่ขาดอำเภอเขืองใน
แม่นครับ
โอ้พี่น้องครับแน่นอนของเพิ่นอีดีนะครับ ถึงบางทีโอ้โห ตาไกลเบอร์3เนาะ
3.5ครับ
โอ้นิ่งเลย โอ้แต่มีร่มบนนะครับ พี่ดึงไว้เลย ครับเดี๋ยวจะให้พี่เพิ่นปล่อยให้มึงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปในเด้อพี่เด้อ
ได้ครับอ้าย
ครับนี่ครับ
ครับ
ได้เฮ็ดว่าวขายอยู่เนาะ
บ่ได้เฮ็ดเลยครับอ้าย
ถ้าพี่น้องเพิ่นอยากได้ตัวนี้พี่แบ่งบ่
จักบาทเนาะผมเปิดราคาบ่เป็นครับ
ถ้าพี่น้องอยากได้ ขอเบอร์พี่ได้บ่
ได้ครับ
ทิ้งเบอร์นะครับ
065 ครับ
ครับ
627 9914ครับผม
9914นะครับ
ครับ
พี่น้องครับสำหรับผู้ใดอยากได้สายเบานะครับเด่นร่ม
เบาๆ
เบาๆเด่นร่มกลางๆก็ได้นะครับพี่น้องก็ เบิ่งเอาเลยนะครับพี่น้องโคตรนิ่ง ครับ กดนิ่งนะครับพี่น้อง นี่เจ้าของเพิ่นกำลังจะปล่อยนะครับท่านผู้ชม เอ้า เบิดแล้วบ่ ม้วนเดียวได้แค่นี้บ่พี่
สองม้วนครับพี่ แต่ว่าก็ตัดไปหลายเติบอยู่
โอ้ แต่เหนียวเด้สายพานพวกนี้ เชือกตาไก่เนาะ
แม่นครับ
เหนียวนะท่านผู้ชมนะครับ อยู่ร้านก็ผมก็จำหน่ายอยู่นะครับ แต่ของผมจะมีแต่เบอร์ 3 มิลนะครับ โอ้ ลืมไปว่ามัน 4 เมตรเนาะ
แม่นครับอ้าย
อ่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะไปผูกให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะพี่น้อง ไว้เจอกันมื้อหน้าครับ สวัสดีครับ